สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสุขสุดสัปดาห์นี้พูดถึงเรื่องของอาหารการกินกันอีกเช่นเคยนะคะซึ่งซึ่งถ้าจะนึกถึงเมนูยอดนิยมที่พอกินแล้วเนี่ยต้องอุทานแบบแซ่บหลายเด้ออย่างนี้เนี่ยนะคะต้องมีปลาร้ารวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นอาหารที่กินกันเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสาน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการกินกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นแล้วนะคะ
ตอนนี้ปลาร้าไทยเนี่ยแปรรูปส่งออกไปทั่วโลกแล้วนะครับ แล้วก็รับประทานกันอย่างแพร่หลายมากขึ้น สังเกตตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนใกล้ตัวเลยก็คือสาวใต้ คนนี้แหละครับ ปันใจจากน้ำบูดูมาจกปลาร้าแล้วนะ
นิดนึงน้ำๆนะคะ
นะ อร่อยใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการรับประทานอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ มีคำเตือนจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาว่าการรับประทานปลาร้านั้นควรจะรับประทานยังไงบ้าง
ใช่แล้วแต่ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจิบแต่น้ำน้ำแต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงก็คือคุณผู้ชมค่ะที่อาจจะกินแบบแบบดิบๆเลยนะคะ
อืม ครับ
เป็นตัวๆเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ให้ระวังมะเร็งถามหาเอาด้วยค่ะ โดยเฉพาะโรคมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ ที่ปัจจุบันประเทศไทยมีอุบัติการของโรคนี้สูงที่สุดในโลกนะคะ โดยผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเมื่อย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ มีพี่น้องทางภาคอีสานเสียชีวิตสูงที่สุดนะคะ
ครับ
จากโรคนี้ถึง สองหมื่นแปดพัน คน เฉลี่ยวันละ เจ็ดสิบหก คนเลยนะคะ
นอกจากนี้นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานียังเคยเปิดเผยรายงานจำนวนผู้ป่วยโรคมะเร็งตับ แล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีในปีถัดๆมานี้แหละครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับเป็นจำนวนผู้ป่วยเฉพาะจังหวัดอุดรธานีเท่านั้นนะครับ อย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผู้ป่วย สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ย สี่ร้อย กว่าคนนะครับ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็พุ่งขึ้นมาเป็น ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คนครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ป่วยนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยอำเภอที่พบผู้ป่วยสูงสุดก็คืออำเภอเพ็ญ อำเภอพิบูลรักษ์ และก็อำเภอหนองหานนั่นเองครับ
ค่ะ โดยจากการศึกษาวิจัยนะคะ พบว่ามะเร็งที่พบมากแถบภาคอีสาน อย่างที่บอกว่าก็เป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะคะซึ่งสัมพันธ์กับโรคพยาธิพยาธิใบไม้ตับนะคะ
ครับ
แล้วก็สารไนโตรซามีนนะคะ ซึ่งเป็นสารพิษที่พบในอาหารหมัก อย่างเช่น
อืม
ปลาร้า ปลาส้ม หมูส้ม แหนมนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่กินก้อยปลาดิบ ปลาร้าดิบๆ หรือว่าสุกๆดิบๆนะคะ ที่มีพยาธิชนิดนี้ปนเข้าไป
ครับ
ตัวอ่อนของพยาธิค่ะจะเข้าสู่ร่างกายนะคะ แล้วก็ชอนชัยไปเจริญเติบโตในท่อน้ำดีแล้วก็ถุงน้ำดีในตับ ซึ่งก็ทำให้ผนังท่อน้ำดีนั้นอักเสบนะคะ
และหากรับประทานบ่อยๆขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดอาการอักเสบขึ้นซ้ำๆ และสารไนโตรซามีนก็จะไปกระตุ้นครับ ให้เกิดการอักเสบอย่างต่อเนื่องครับ ทำให้เนื้อเยื่อที่อักเสบนั้นกลายเป็นเซลล์มะเร็งพยาธิใบไม้ในตับ และอาจจะมีอายุอยู่ได้นานถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคดังกล่าวนายแพทย์สาธารณสุขคนดังกล่าวนี้ก็บอกครับว่าควรจะรับประทานปลาร้าสุกเท่านั้น และอาหารที่มีปลาร้าเป็นส่วนประกอบส่วนผสมเนี่ยก็ควรจะปรุงให้สุกก่อนจะรับประทานทุกครั้งครับ
ค่ะเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ที่รักสุขภาพส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยเขาก็เลี่ยงที่จะไม่กินปลาร้าไปเลยนะคะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่บอกว่าชอบจริงๆก็คุณหมอย้ำแล้วนะคะว่าสามารถกินได้แต่จะต้องกินอย่างถูกวิธีนะคะแล้วก็ต้องเป็นปลาร้าที่หมักอย่างถูกวิธีแล้วก็ต้องมีการต้มก่อนนำไปปรุงอาหารทุกครั้งนะคะแค่นี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะ
ครับ ครับ ก็ ใช่ครับ จะได้อร่อยกันอย่างปลอดภัย แล้วก็หายกังวลด้วยเนี่ยนะครับ ถือเป็นการช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมการรับประทานอาหาร รวมถึงภูมิปัญญาการถนอมอาหารเอาไว้ให้คนรุ่นหลังด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นอาหารท้องถิ่นของทางภาคอีสานเพราะว่าเป็นการถนอมอาหารนะคะที่ทำให้ชาวอีสานเก็บปลาไว้กินได้ตลอดทั้งปีค่ะซึ่งขั้นตอนการทำนะคะก็คือต้องยัดปลาลงในไหเพื่อหมักกับเกลือซึ่งสูตรการหมักปลาร้าของชาวอีสานเนี่ยนะคะแบบดั้งเดิมมีอยู่สองสูตรด้วยกันนั่นก็คือปลาร้าข้าวคั่วนะคะแล้วก็ปลาร้ารำซึ่งอย่างหลังชาวอีสานเนี่ยจะนิยมกันมากกว่านะคะ
ครับ อืม ครับ โดยเขาบอกว่าปลาร้าข้าวคั่วเนี่ยนะครับได้มาจากปลาหมักกับเกลือนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป ปลาร้าที่ได้เนี่ยก็จะมีลักษณะแฉะ เนื้ออ่อนนุ่ม สีเหลืองเข้ม แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ปลาสดที่นิยมนำมาใช้ทำปลาร้าประเภทนี้ก็คือ พวกปลากระดี ปลาสลิด ปลาหมอเทศ ปลาดุกเนี่ยนะครับ โดยใช้ปลาขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ ส่วนปลาร้ารำเนี่ยได้มาจากปลาหมักเกลือใส่รำ หรือว่ารำผสมข้าวคั่วเนี่ยแหละครับ มีลักษณะเป็นสีคล้ำ ปลาเนี่ยยังมีลักษณะเป็นตัวตัวเนื้อไม่นิ่มมากนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นที่รุนแรงกลิ่นจัดกว่าปลาร้าข้าวคั่วครับ และปลาที่ใช้ทำส่วนมากจะเป็นปลาที่มีขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นปลาสร้อยปลาซิวปลากระดีพวกเนี้ยครับ
ค่ะสำหรับเมนูยอดนิยมนี้เลยค่ะอย่างที่เห็นนะคะก็มักจะใช้ไปปรุงอาหารหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำแกงอ่อม
ครับ
ลาบก้อยปลาร้าสับนะคะแจ่วบองน้ำพริกปลาร้าค่ะซุปแล้วก็แกงลาวนะคะซึ่งปลาร้านั้นไม่ได้มีเพียงเฉพาะที่ภาคอีสานของไทยเท่านั้นแต่ว่าเกิดขึ้นได้ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะจากการที่ต้องเก็บถนอมปลาไว้กินยามขาดแคลนเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่แล้วก็คือปลาเกลือและข้าวนะคะ
อืมก็ถ้าเกิดโทรทัศน์มีกลิ่นนี่คงจะได้น้ำลายสอกันทั่วหน้าเลยก็ว่าได้นะครับ
อ๋อใช่
โดยในไทยของเราเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันว่าเรียกว่าปลาร้าเนี่ยนะครับ ส่วนพี่น้องเอ่อบ้านพี่เมืองน้องของเราเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับ ก็สำหรับลาวนั้นเรียกว่าปลาแดกครับ ปลาร้ากัมพูชาก็คือปลาฮอกนะครับ ฟิลิปปินส์เรียกว่าบากุงครับ เวียดนามเรียกว่ามาม มาเลเซียเรียกว่าเปกาซัม ส่วนอินโดนีเซียนั้นเรียกว่าบากาแซงครับ แล้วก็พม่านั้นเรียกว่างาปินะครับ อย่างที่เห็นนี้นะครับ แต่ละประเทศก็จะมีคำเรียกขานที่แตกต่างกันไป แต่ว่ารสชาตินี่ไม่ต่างกัน
ใช่แล้วแซ่บเหมือนเหมือนกันนะคะนี่ถ้าเกิดไม่เห็นหน้าเนี่ยนึกว่ากำลังดูคอลัมน์ เอ อี ซี อยู่นะคะเนี่ยมาเกือบทุกประเทศเลยนะคะ
อืม ใช่ครับ ในแถบนี้เลยก็ว่าได้นะครับ